อเจนด้าก็คือเรื่องของ ออยคนเกียรติวันที่นี้ ว่ามาเลย วูดดี้ว่าหัวใจของรายการเกิดมาคุยเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เรื่องของแขกรับเชิญ ถ้าแขกอายุมากหน่อยอาจจะเป็นตำนานวัยรุ่นก็ไม่สนใจแต่ถ้าเป็นแขกเกาหลีเนี่ยบางทีวัยรุ่นชอบมากแต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่เก็ตไม่ชอบ เราก็พยายามที่จะตอบสนองความต้องการของ ของคุณผู้ชมทุกท่านนะพี่น้องชาวไทยทุกคนและทีมงานเองเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า เมื่อผมอยากได้ใครเนี่ยมันต้องเอามาให้ได้บางคนที่ใช้เวลาสองปีนะฮะกว่าจะมานั่งคุยกับเราได้บางคนที่เราติดต่อไปเป็นเดือนเนี่ยทุกวันครับทุกท่านกว่าจะมาแล้วสุดท้ายเขามาต้องยอมรับว่าบุคคลซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ในการทำให้เรามีรายการเกิดมาคุยและได้คุยกับคน มหัศจรรย์ จากทั่วโลกเลยเนี่ยก็คือ พี่โต๊ะครับทิติชยาซึ่งเป็น หัวหน้าฝ่าย Creative and Content แล้วก็เป็นหนึ่งใน Executive Producer ตกลงปีสี่คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
วันนั้นวูดดี้พูดอยู่คำหนึ่ง คำว่าอะไรนะ
โอ้ฉันมันพูดไอ้คำว่า
ใหม่อะ
documentary
น่ะที่เป็น talk บวกอ่าเราจะเป็นทอล์กโชว์ที่ต่างจากคนอื่น
documentary สำหรับแขกคนแรกผมให้พี่โต๊ะและทีมจัดการเลย
แต่มีเงื่อนไขอันหนึ่ง
ว่า
ถ้าพวกเราเสนอแขกคนนี้แล้วยูไม่มีสิทธิ์เลยนะเพราะมันเป็นการโหวตจากพวกเราทุกคนว่าถ้าเป็นคนนี้ยูต้องทำยูไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้หรือไม่เอา
เขาจะสามารถติดต่อแขกรับเชิญให้ผมได้หลากหลาย คุณสุมณีคุณเกษม คือแขกรับเชิญที่ perfect สำหรับรายการอย่างเราเกิดมาคุย ทุกคนจะว้าวด้วย ด้วยด้วยการใช้ชีวิตนะด้วยใบหน้าด้วยเรือนร่างด้วยการแต่งตัวทุกอย่างพี่โต๊ะก็เป็นคนที่สามารถ ที่จะคุยให้เขามาออกได้ว่าเขาไม่เคยออกรายการไหน ก่อนเราจะถ่ายทำเนี่ยมันต้องมีการประชุมกันก่อนหลายครั้งว่าเอ๊ะแขกคนนี้เหมาะสมหรือเปล่าแขกคนนี้คุณผู้ชมจะสนใจไหมแขกคนนี้อยู่ในกระแสไหมหรือว่ามันจะเป็นการจุดกระแสไหมคือเรามองจากหลายๆมุมด้วยกันแขกบางคนเรารู้ว่าเราสามารถไปสัมภาษณ์ได้เลย แต่ก็จะมีแขกอยู่หลายคนในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่วูดดี้ไม่คุ้นเคยทีมงานก็จะส่งให้ผมเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาเพื่อที่ผมจะได้จับ feel ได้ถูกว่าเออแขกคนนี้เนี่ยจะประมาณไหนเราจะเล่นยังไงได้บ้างความน่าสนใจของเขาอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับพี่พุทธิครับ
ท่านปอยฝ้าย สวัสดีครับท่านปอยฝ้าย
เจริญพรว้าว
เขาเอ่ยชื่อของปอยฝ้ายขึ้นมาในที่ประชุม ว่าอ๋อเจ้าของเพลงจังซี่มันต้องถอน
จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
มาเลยครับ
ก่อนจะหาปลา เอาอะไร
เชื่อไหมครับว่าเขาตกปลาหลังบ้านเขาในคูหลังบ้านนะลงไปในคูหลังบ้านคูที่เขาปล่อยน้ำเสียเนี่ยหลังบ้านตอนแรกก็คิดว่ามันจะดีเหรอลงไปในคู แต่ก็คิดว่าจะเอ้ยเขาลงไปกันกี่กี่ชีวิตเนี่ย แล้วทำไมเราจะลงไปไม่ได้ มันจะว่าไปแล้วเรื่องคลองเคินแสนแสบผมก็เลยตกผมเคยตกมาแล้วด้วยซ้ำนั้นแต่ไอ้คูหลังบ้านนี่ไม่น่าจะมีปัญหา อุ้ยรู้สึกผมจะเจอปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยบ้าน
อยู่ไหนครับ
อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหน
โอ้ เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักมากนะคือเขาพูดเก่งพูดไวแล้วก็
มามานอนด้วยกันเลย
อะไรนะอะไรนะ
มานอนด้วยกัน
ปอยฝ้ายเป็นคนขำนะเป็นคนตลกแล้วเป็นคนที่ น่าสนใจ
มีมีคนเขาลือเยอะมากเลยว่าปอยฝ้ายนี่คือเลี้ยงเด็กมาที่บ้านเลยจริงไหม
เลี้ยงเด็ก
จริง
จริงเด็กอนุบาลหลาน
แต่ยังไม่มีลูกใช่ไหม
มีได้ยังไง
ทำไม
ไม่มี
ไปที่บ้านปอยฝ้ายคราวนี้ก็ ก็ถือว่าพิเศษเพราะว่า เผอิญเผอิญเขาก็มีแก๊งของเขาอยู่ที่บ้านด้วย แล้วเขาก็ทำกับข้าวอยู่พอดีทีมงานเขาบอกว่าพี่ได้เตรียมเมนูหนึ่งไว้
เตรียมมาแล้วครับ
เออซึ่งแบบว่าวูดดี้ชอบมากเลยใช่ไหมอยู่ไหน
ครับ
จ้าเนี่ยทีนี้เขายังไม่
เกลียด มาก
มันนี่ก็ผัดเผ็ดอ่ะ
จะผัดเผ็ด
เอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง เอาคนละตัวไปเลยคนละตัวคนละตัวไปเลย
คนละตัวปะ
เกลียดมาก อย่าให้ได้เห็น
เลยกินนะ
อะไรอะไรอะไรโอ้ยคนอะไรกว่าอาหาร
เออ
เอออาหารอาหาร
ยังเดินได้อยู่วะ
เอ้า
เอาอาหารมันเดินไม่ได้ดิเก็บไปก่อน
โอเคก็โอเค
กบมันเป็นอะไรที่มันบางคนเขากินได้แต่สำหรับวูดดี้มัน มันน่ากลัวมันเจ็บแย่ แล้วผมผมคิดว่ากบนี่สามารถที่จะกัดนิ้วผมขาดได้นี่คือความเชื่อตอนเด็กๆพี่เลี้ยงจะสอนว่ากบสามารถกัดนิ้วขาดได้ผมเกลียดกบตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และจนวันนี้อายุสามสิบกว่าก็ยังกลัวกบ น่าสมเพชจริงๆ
ฮะ โอ้ยแค่นี้กลัว
This is International Big Mega Radio Smasher.
ผมเป็นคนชอบโชว์ไงจริงๆมันไม่ใช่วูดดี้เกิดมาคุยนะแต่วูดดี้เกิดมาโชว์ทีมงานวูดดี้จะรู้เลยว่ามาแล้วพี่วูดดี้มาโชว์อีกแล้วเป็นคนเยอะเป็นคนชอบโชว์นี่คือนายของเขา แล้วทุกคนก็จะแบบโอ๊ยเก่งที่สุดเลยแล้วแล้ววูดดี้ก็รู้นะว่าทุกคนก็คือทำเป็นอวยไปอย่างนั้นแต่ว่าเขารู้ว่าเมื่อเขาปรบมือแล้วเขาดีใจไปกับผมเนี่ยมันทำให้ผมมีพลัง แต่ผมว่าลึกๆเขาก็คงรู้สึกว้าวบ้างนะ มันน่าจะมีบ้างไงเพราะว่าเขาก็ทำกันไม่ได้มันต้องรู้สึก อะไรบ้างแล้วผมก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาแล้วก็เล่นตามผม โอเคนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเองมาก ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยไทยอีกก็ ก็โอเค ก็สองปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเราก็ไทยอีกในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันใช่ไหม บอย อ่ะ
ก็มีสินค้ามีสินค้าติดต่อเข้ามาเยอะพี่แต่ว่าเราก็พยายามจะเลือกเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่อยาก hard sell มากแล้วก็ไม่อยากทำให้ภาพรายการ
มันเป็นธรรมเนียมของเราอยู่แล้วก่อนที่เราจะ มีผู้สนับสนุนเข้ามาในรายการก่อนที่เราจะอนุมัติเนี่ยทางผมแล้วก็ส้มเองที่เป็นหัวหน้าฝ่ายฝ่ายขายนี่ก็จะฟังจากทีมงานว่าเออมีอะไรน่าสนใจบ้างคือจะมีนั่งกันฝ่ายการตลาดเล็กๆของเราเนี่ยไม่กี่คนก็จะมีแนนมีปุ๊มีทีมมีปลื้มแล้วก็มีส้มหน้าที่ของวูดดี้ก็คือแค่นั่งฟังอย่างเดียวนะไม่มีอะไรมากฟัง ชอบกับคอมเมนต์ไม่ชอบกับคอมเมนต์ไปนะแล้วก็แต่ทีมขายเนี่ยมันขายสมชื่อจริงๆ เขาขายสมชื่อจริงๆ
ตอนนั้นที่เราไปไปเปิดงานใช่ไหมครับตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีก่อนปลายปีมีการ
งานไหนมีขายงาน
มีการเปิดตัว Toyota Prius ครับพี่ แล้วทุกคนยังไม่มีใครได้ขับเลยตอนนี้รถจอดอยู่ข้างล่างแล้ว
ในในในครอบครัวของ Woody World เนี่ยจะมีฝ่ายขายอยู่คนหนึ่งชื่อชื่อปลื้มหรือว่าไทเกอร์หรือเสือ เขาถือว่าเป็นคนที่ทำให้ผมได้รับฉายาวูดดี้เกิดมาขายเขาจะรู้ว่าวูดดี้จะสามารถทำสินค้าแบบนี้สามารถจะถูก tie-in สินค้าแบบนี้สามารถจะมีสินค้านี้เข้ามาในรายการเขาปลื้มก็จะรู้เลยว่าผมจะไม่ยอมให้สินค้าไหนเข้ามาถ้าผมไม่ชอบหรือผมไม่เคยลองมาก่อน งั้นลองขับไปดีกว่า
นี่เราพี่วูดดี้เขาไม่เคยเลี้ยงข้าวเรานานแล้วเนาะ <laughs> วันละการขายทำงานหนักเราไม่เคย
โอเคได้เดี๋ยวพาไปเลี้ยงก็ได้ เนื้อเนื้อเนื้อเชียงสามใส่ไข่ หมูเนื้อหมูเชียงสองใส่ไข่ ผมไม่ได้แวะไปเยาวราชนานมาก ดีใจเพราะว่ามีร้านแกงกะหรี่ชื่อว่าร้านนายโย่ง เป็นร้านที่ผมอุดหนุนมาตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยผมจำได้เลยว่าเจ้าของร้านเนี่ย จะให้ผมกินฟรีตลอด นี่เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่อยู่มหาลัย บอกเขาไปเลยว่าแต่สมัยปีไหนนะ ปีหนึ่งใช่ไหม ตั้งแต่ปีหนึ่งเลี้ยงข้าวทุกมื้อเลย ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราถูก ล้อมรอบโดย บุคคลซึ่งมีใจให้กับเรา สิ่งนี้แหละครับ ทำให้เราพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นและดีขึ้นในแต่ละวัน